สวัสดีค่ะ Home Seeker กลับมาอีกครั้งแล้วนะคะ กับบ้านเดี่ยวไซส์ใหญ่พฤกษ์ลดาประชาอุทิศ เก้าสิบ ค่ะ บ้านเดี่ยว สาม ห้องนอน ห้าสิบสอง ตารางวาค่ะ เพิ่งเรโนเวทหน้าบ้านใหม่เลยนะคะ มีการถมดินรอบบ้าน ตรงโรงรถนี่ก็เพิ่งทำใหม่ค่ะ สังเกตได้ว่านี่ปูนยังสดๆอยู่เลยนะคะ เรารีบพามาอัปเดตกันเลยค่ะว่าความคืบหน้าเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวจะพาชมรอบๆบ้านนะคะ ว่ามีอะไรที่อัปเดตค่ะตรงนี้นะคะก็คือมีการเติมดินถมดินรอบๆบ้านนะคะ เอาดินเนี่ยมาลงใหม่ถมให้เต็มเลย จริงๆแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะกับบ้านมือสองเนี่ยที่เจอซะส่วนใหญ่เลยนะคะ ก็คือจะเป็นดินทรุดบ้านไม่ได้ทรุดนะคะ แต่จะเป็นดินทรุด หมู่บ้านเนี้ยของพฤกษ์ลดาประชาอุทิศ เก้าสิบ เป็นของ Land and House ค่ะ ตัวบ้านเนี่ยมั่นคงแข็งแรงดีทุกอย่างค่ะ แต่สิ่งที่เจอเลยก็คือจะเป็นดินรอบๆบ้านค่ะ เพราะว่าบ้านเนี่ยมีอายุประมาณ แปด ปีแล้ว พอดินทรุดใช่ไหมคะ เราก็คือเอาดินมาเติมให้เต็มเลยค่ะ รอบๆบ้าน ก็ดูน่าอยู่ขึ้นเยอะเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าปัญหาหลักๆของบ้านมือสองเนี่ยแก้ไม่ยากเลย ที่สำคัญหลังเนี้ยจัดโปรโมชั่นอยู่ราคารถพิเศษสุดๆไปเลยค่ะ
แบบลานจอดรถ
อ่า แอบดูนะคะ เราจะให้เห็นตัวอย่างนะคะ ลานจอดรถเนี่ยเดิมจะเป็นแบบนี้จะเห็นได้ว่าพื้นเนี่ยค่ะจะเป็นต่างระดับ ต่างระดับก็คือจะไล่ระดับเป็นแบบนี้นะคะ มันจะในความ การใช้ประโยชน์ใช้สอยจริงๆอะค่ะ มันจะเป็นต่างระดับ การใช้ประโยชน์ใช้สอยจริงๆอะจะค่อนข้างไม่ตอบโจทย์ ซึ่งเราเล็งเห็นนะคะถึงปัญหาตรงนี้ ตอนนี้เราก็เลยเรโนเวท แล้วก็ทำให้พื้นเนี่ยค่ะเกลี่ย เกลี่ยยาวตรงเลย คือถ้าเป็นแบบนี้สามารถจอดรถในบ้านสองคันได้สบายๆ ตรงนี้ค่ะก็คือจะเกลี่ยยาวขึ้นมาเลย คำนึงถึงประโยชน์ใช้สอยอย่างยิ่งค่ะ หลังนี้นะคะจัดราคาพิเศษสุดๆค่ะ ภายในสิ้นเดือนนี้เท่านั้น สิ้นเดือนนี้เท่านั้นค่ะ ก่อน สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ ค่ะ ราคาเพียง สี่ ล้านบาทเท่านั้นค่ะ ถูกที่สุดในหมู่บ้าน ถูกที่สุดในโครงการ พลาดแล้วพลาดเลย เพราะมีหลังเดียวค่ะ ชมข้างในด้วยกันนะคะ เชิญค่ะ จากโรงรถเข้ามานะคะ ก็คือจะเจอโถงกลางบ้านค่ะ เชิญค่ะ โถงบ้านนี่กว้างขวางเลยทีเดียว เหมาะอย่างยิ่งทำเป็นห้องนั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจรับประทานอาหารสำหรับคนในครอบครัวค่ะ พื้นใช้แกรนิโตอย่างดีนะคะ จริงๆปัดกวาดเช็ดถูนิดหน่อยก็เข้าอยู่ได้เลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะยังอยู่ใน condition ที่ดีเลยทีเดียว พื้นเป็นแกรนิโตอย่างดีค่ะ ผนังเป็นสีขาว สะอาดสะอ้านดีไม่ต้องทาสีก็เข้าอยู่ได้เลย มีผ้าม่านทั้งหลังนะคะ จริงๆผ้าม่านก็อยู่ใน condition ที่พร้อมอยู่นะคะ ซัก ทำความสะอาดก็ใช้ประโยชน์ต่อได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูโซนต่อไปกันนะคะทุกคน โซนต่อไปนะคะ เราจะพาไปชม ด้านซ้ายมือนี้จะเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็ใช้สุขภัณฑ์อย่างดีนะคะ American Standard ยังอยู่ใน condition ที่ดีพร้อมใช้งานเลยทีเดียว เรียกได้ว่าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยค่ะ ทางด้านถัดไปนะคะ โซนของห้องครัว แถมเครื่องใช้ไฟฟ้า มีตู้เย็น เครื่องซักผ้า ซิงค์ล้างจานนี่ยังแบบแข็งแรงอยู่เลยนะคะ เรียกได้ว่าไม่ต้องทำใหม่เลยในโซนของห้องครัว ย้ายจานชามของใช้จำเป็นใช้งานต่อได้เลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันค่ะ หลังนี้พื้นไม่ทรุดนะ พื้นแน่นมาก ไม่มีปลวก confirm นี่คือแบบเดินให้ดูกันแบบแน่นๆเลย พื้นแบบพื้นแบบแน่นๆเลย ไม่ต้องห่วงเรื่องปลวกเรื่องอะไร อ่า เรามาดูห้องนอนเล็กทั้งสองห้องก่อนนะคะ ห้องนอนเล็กที่นี่ไม่เล็กนะคะ แถมด้านหลังมีวิวธรรมชาติด้วย คือยังแบบเป็นสวนอยู่เลย เป็นสวนอยู่เลยแล้วแบบ มีนกร้องเบาๆอ่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนเล็กอีกหนึ่งห้องนะคะ ห้องนอนเล็กห้องนี้ก็ขนาดพอเหมาะค่ะ ใกล้เคียงกับห้องนอนเล็กห้องแรกเลย ใส่เตียงสามฟุตใส่ตู้เสื้อผ้า มีพื้นที่เหลือๆเลยค่ะ ที่สำคัญข้อดีคือมีหน้าต่างสองบานสองฝั่ง ลมโกกค่ะไม่ร้อนเลย อยู่ได้อย่างสบายๆตอนกลางวันเลยค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายแก่ๆยังไม่รู้สึกร้อนเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ ตรงโถงกลางตรงนี้จะมีห้องน้ำค่ะ อยู่ตรงกลาง ซึ่งมีขนาดใหญ่เลยทีเดียวสำหรับใช้ประโยชน์ร่วมกันของสามห้องนอนนะคะ มาค่ะ ห้องน้ำที่ชั้นสองนี่นะคะ กว้างขวางกว่าชั้นหนึ่งมากๆเลย เรียกได้ว่าเหมาะอย่างยิ่งกับการใช้ประโยชน์ร่วมกันของสามห้องนอนนะคะ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือ จะมีประตูทางตรงนี้ค่ะ อ่า เชื่อมมาที่ห้องนอน master ได้เลยค่ะ จากห้องน้ำ ห้องนอน master คือแบบกว้างมาก ห้องนอน master คือกว้างมากค่ะทุกคน สุดสองฝั่งเลย สีเอยฝ้าเอยอยู่ใน condition ที่ดีเลยค่ะ พร้อมอยู่เลย ที่สำคัญนะคะ มีหน้าต่างรอบด้าน หน้าต่างรอบทิศ บ้านหลังนี้นะคะ ไม่ร้อนเลยค่ะ เย็นไม่ว่าจะเป็นตอนบ่ายแก่ๆก็แบบไม่รู้สึกร้อนเลย บ้านหลังขนาดนี้ ห้าสิบสอง ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสิบสี่ ตารางเมตร หาไม่ได้แล้วค่ะ ในราคานี้นะคะ สี่ ล้านบาทเท่านั้นค่ะ ฝากเพจ Home Seeker ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดทุกโปรโมชั่นเรื่องบ้านๆค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ